บทที่ สิบเอ็ด ผู้สอนศาสนาคนไทยคนแรก สีทับทิม เราประเมินค่าทับทิมจากสี ขนาด ความใสสะอาด การเจียระไน เฉดสี และประกายแสง สำคัญสุดคือสี สีของทับทิมถูกแบ่งเกรดตามความเข้มจางของสี ความอิ่มตัว และเฉดสี หลักๆแล้ว ทับทิมต้องเป็นสีแดงเสมอ แต่ส่วนใหญ่ สีจะเข้มจางต่างกัน กลายเป็นสีอื่นเช่นม่วง น้ำตาล และส้ม เฉดสีทับทิมเกี่ยวข้องกับปริมาณสีในทับทิม สีมากไปทับทิมจะเข้ม น้อยไปจะซีด โดยเหตุนี้ ความเข้มจางจึงต้องพอดีที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงจะได้เฉดสีแดงที่คนต้องการมากที่สุด ซึ่งก็คือสีแดงเลือดนกพิราบ อเมริกา โรเล็กซ์ กับกระโปรงฟางหญ้า ความฝันของผมกำลังจะเป็นจริง ผมจะไปเรียนต่อที่อเมริกา ทุกอย่างในชีวิตผมกำลังเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น และเกิดขึ้นเร็วมาก เมื่อ สิบแปด เดือนก่อน ผมยังทำงานที่โรงแรมนานาในกรุงเทพอยู่เลย ตอนนี้ผมพร้อมจะนั่งเครื่องบินครั้งแรกในชีวิต ออกนอกประเทศ ข้ามมหาสมุทรไปประเทศที่ผมเคยอ่านหรือเห็นในภาพยนตร์เท่านั้น ผมกังวลนิดหน่อย แต่ตื่นเต้น ครอบครัวแอลดริดจ์ออกจากประเทศไทยตามกำหนดลากลับบ้านไปแล้ว และกำลังรอผมอยู่ในลอสแองเจลิส แคลิฟอร์เนีย พอได้วีซ่านักท่องเที่ยว ผมก็จองเที่ยวบินตามไปทันที ตอนนี้ผมคุ้นกับคำว่าลากลับบ้านแล้ว และเข้าใจว่าการลาพักลักษณะนี้มีไว้เพื่อให้พนักงานรัฐบาลกลางสหรัฐได้มีโอกาสกลับสหรัฐไปเยี่ยมเยียนครอบครัว เพื่อนฝูง และคนชาติเดียวกัน ก่อนถึงกำหนดเดินทางไปอเมริกา ประธาน ดับเบิลยู เบรนท์ ฮาร์ดี ที่เป็นประธานคณะเผยแผ่แทนประธานการ์เนอร์ ได้ติดต่อผมมาถามว่าจะแวะฮ่องกงระหว่างทางไปสหรัฐได้หรือเปล่า ท่านบอกว่าอยากขอบคุณที่ผมเคยช่วยผู้สอนศาสนาหกคนแรกในประเทศไทย โดยจะพาผมเที่ยวฮ่องกง ผมไม่เคยไปฮ่องกงมาก่อน จึงคิดว่าทำไมจะไปไม่ได้ล่ะ ผมจะปฏิเสธข้อเสนอนี้ได้อย่างไร พอลงเครื่องในฮ่องกง ผมก็พบประธานฮาร์ดี ท่านทำตามที่พูดคือพาผมเที่ยวฮ่องกงสองวันติดต่อกัน เราคุยกันเยอะมากเกี่ยวกับประเทศไทย ประสบการณ์ของผม ศาสนจักร เวลาที่ผมอยู่กับผู้สอนศาสนาหกคน โรงเรียน และชีวิตโดยทั่วไป วันนั้นประธานฮาร์ดีถามว่ามีอะไรที่ผมอยากทำหรือดูเป็นพิเศษหรือเปล่า ผมบอกว่าสนใจอยากดูนาฬิกาโรเล็กซ์ และถามว่าท่านรู้จักร้านดีๆแถวนั้นบ้างไหม ท่านบอกว่ารู้ เราก็เลยไปที่นั่น ผมเป็นพวกบ้าโรเล็กซ์ทั้งที่ไม่เคยใส่มาก่อน แม้แต่ในประเทศไทยยี่ห้อโรเล็กซ์ก็ยังแทรกซึมอยู่ในวัฒนธรรมของเรา คนไหนใส่นาฬิกายี่ห้อนี้ ถือว่าคนนั้นร่ำรวยมีฐานะ ตอนเข้าไปดูนาฬิกาในร้าน ผมเห็นราคา ตัวผมมีเงินติดกระเป๋า หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ซึ่งตั้งใจจะเก็บไว้เป็นค่าอาหาร และค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดระหว่างเดินทาง และใช้เมื่อไปถึงอเมริกาด้วย สมัยนั้นทุกคนไม่พกบัตรเครดิตเหมือนสมัยนี้ หลังจากดูนาฬิกาหมดร้านแล้ว มีแค่สองเรือนที่ผมจ่ายไหว เรือนหนึ่งราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ อีกเรือนราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ ผมชอบเรือน หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แต่ถ้าซื้อจะไม่มีเงินเหลือเลย ผมยังเป็นคนหนุ่มที่รู้จักรับผิดชอบ จึงซื้อโรเล็กซ์เรือนถูกสุดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ และเหลือติดตัวไว้ สิบ ดอลลาร์ ตอนเย็นเรามาถึงบ้านพักคณะเผยแผ่ ผมพบซิสเตอร์เอเลนฮาร์ดีพร้อมนาฬิกาใหม่เรือนงามบนข้อมือ ผมชื่นชมฮาร์ดีเพราะความมุ่งมั่นตั้งใจและทุ่มเทให้ศาสนจักร ประธานฮาร์ดีได้รับเรียกเป็นประธานคณะเผยแผ่เมื่ออายุ สามสิบสาม ผมชอบคุยกับประธานและซิสเตอร์ฮาร์ดีเพราะคุยด้วยแล้วสบายใจ ระหว่างนี้ประธานฮาร์ดีขอบคุณผมอีกครั้งที่พยายามช่วยเหลือผู้สอนศาสนาหกคนแรกในประเทศไทย เขารู้ว่าผมรับปากช่วยผู้สอนศาสนาตามคำขอของประธานการเนอร์ และรู้ด้วยว่าผมไม่ได้รับคำขอบคุณหรือค่าตอบแทนใดๆสำหรับเวลา ความพยายาม และชีวิตส่วนหนึ่งที่ผมสละเพื่ออยู่กับผู้สอนศาสนาทุกวันประมาณสองเดือนครึ่ง ผมบอกประธานฮาร์ดีว่ามีความสุขมากที่ได้ช่วย และช่วยเพราะอยากให้พี่น้องชาวไทยพบความสุขที่ผมพบแล้ว ถึงกระนั้นผมก็ยังปลาบปลื้มกับคำขอบคุณและคำชื่นชมของเขาสำหรับการรับใช้และการเสียสละของผม การเดินทางไปฮ่องกงวิเศษมากและสั้นมาก ไม่ทันไรผมก็กลับมาที่สนามบินโดยมีประธานฮาร์ดี้โบกมือลา เมื่อถึงเวลาแยกจากกัน ประธานฮาร์ดี้เหลียวมองผมและพูดว่า อนันต์ สักวันหนึ่ง คุณอยากจะเป็นผู้สอนศาสนาไหม ผมประหลาดใจกับคำถามนี้ และสงสัยว่าทำไมเขาถาม ผมตอบว่าครับ แต่ผมอยากเรียนก่อน เขาแค่ยิ้มจับมือ อวยพร และบอกผมให้เดินทางปลอดภัย สมัยนั้น เที่ยวบินจากเอเชียไปสหรัฐส่วนใหญ่จะผ่านโฮโนลูลูฮาวาย เอลเดอร์แบสเคอร์ หนึ่งในผู้สอนศาสนาหกคนแรก รู้ว่าผมจะไปสหรัฐ และผมอยากแวะฮาวายสองสามวัน เขามาจากฮาวาย และพ่อแม่อาศัยอยู่ที่โอวาฮู เขาอยากให้พ่อแม่พบผม จึงจัดแจงให้พ่อแม่มารับผมที่สนามบิน ครอบครัวแบสเคอร์พาผมเที่ยวโอวาฮู พาไปศูนย์วัฒนธรรมโปลินีเซียน ที่สร้างและดำเนินงานโดยศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้าย เน้นให้เห็นชีวิตประจำวัน และขนบธรรมเนียมประเพณีของเกาะต่างๆแถบโปลินีเซีย ผมเห็นผู้ชายถือกระบองไฟเต้นระบำ บางคนตีกระป๋องสี่เหลี่ยมเป็นกลอง และผู้หญิงสวยๆหลายคนเต้นระบำสวยงาม ชายหญิงหลายคนนุ่งกระโปรงฟางหญ้าระบำฮาวายส่ายสะโพก โอ้โห สาวๆน่ารักพวกนั้นส่ายสะโพกเก่งจริงๆ ระหว่างเที่ยวที่นั่นเราจะคุยกันเรื่องลูกชายของพวกเขาและประเทศไทย ผมคิดว่าพ่อแม่ของเอลเดอร์แบสเคอร์ชอบคุยกับผมมากๆ เท่าๆกับที่ผมชอบคุยกับพวกเขา พวกเขาได้ฟังเรื่องราวที่ไม่มีการต่อเติมเสริมแต่งใดๆ เกี่ยวกับลูกชายของพวกเขา และเวลาของลูกชายในประเทศไทยจากผมโดยตรง และผมมาอเมริกาครั้งแรกและเห็นรัฐฮาวายที่สวยงาม หลังจากอยู่โอวาฮูสองวันก็ถึงเวลาเดินทางต่อ ผมขอบคุณพ่อแม่ของเอลเดอร์แบสเคอร์ที่ต้อนรับผมเป็นอย่างดี และขึ้นเครื่องต่อไปลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ผมออกจากกรุงเทพมาได้เกือบอาทิตย์แล้ว ในที่สุดก็ถึงลอสแอนเจลิสบ้านใหม่ของผม ผมยืนรอครอบครัวเอลดริชมารับที่สนามบิน มือถือกระเป๋า สวมโรเล็กซ์ใหม่เรือนงาม และมีเงินติดกระเป๋าสิบดอลลาร์ ทุกอย่างเรียบร้อย ผมแทบรอดูไม่ไหว ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรเมื่อผมเริ่มสานฝันแบบคนอเมริกัน กับครอบครัวอเมริกันของผม เวลาผ่านไปเร็วมาก ตั้งแต่จูนแม่ของผมมารับผมที่สนามบิน ผมมาถึงสหรัฐราวๆปลายเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ทันช่วงวันหยุดพอดี เริ่มจากฮาโลวีนก่อน หลายสัปดาห์เต็มไปด้วยการตกแต่ง ประดับประดา ชุดตามเทศกาล ขนม อาหาร เพลง ปาร์ตี้ ของขวัญ และของกินอีกมากมาย ทุกที่ที่ไปจะเห็นสัญญาณของวันหยุด บ้านเรือน ห้างสรรพสินค้า และธุรกิจร้านค้าต่างๆ ประดับตกแต่งทั้งด้านในและด้านนอกด้วยผี แม่มด และโคมไฟฮาโลวีน ถัดมาคือวันขอบคุณพระเจ้า ซึ่งประดับตกแต่งด้วยฟักทอง หุ่นไล่กา และไก่งวง ตามมาด้วยคริสต์มาส ซึ่งตกแต่งด้วยต้นไม้ กวางเรนเดียร์ สโนว์แมน และฉากการประสูติ เพื่อเป็นเกียรติแก่การประสูติของพระเยซูคริสต์ สุดท้ายคือวันส่งท้ายปีเก่า และการเต้นรำ ในประเทศไทย ผมไม่เคยเห็นงานของประดับตกแต่ง หรือไม่เคยร่วมงานฉลองมากมายขนาดนี้มาก่อน งานเดียวที่เราฉลองกันเยอะมาก และน่าจะเทียบติดคือ วันส่งท้ายปีเก่าในกรุงเทพ มีการประดับไฟตามถนน และบนฟ้าเต็มไปด้วยดอกไม้ไฟ งานฉลองปีใหม่ของกรุงเทพ เป็นงานใหญ่ที่มีการยิงสลุดแล้วก็ดื่ม ยิ่งดื่มก็ยิ่งเมา สำหรับวันหยุดคริสต์มาสแรกของผมในสหรัฐ ครอบครัวแอลดริดจ์พาผมไปรัฐยูทาห์กับรัฐไอดาโฮ ผมอยู่ในหิมะเป็นครั้งแรก ที่ไอดาโฮ ผมพบปู่ย่าตายายแอลดริดจ์คนใหม่ของผม พวกเขาน่ารักและใจดีมาก ปู่แอลดริดจ์พาผมไปพบครอบครัวและเพื่อนๆด้วยความภาคภูมิใจ พาผมไปยิงกระต่าย ซึ่งฟังดูเหมือนโหดร้าย แต่รัฐบาลอนุญาตและจำเป็นต้องกำจัดโรคที่แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในหมู่กระต่าย สัตว์อื่น และมนุษย์ ทำให้ผมนึกถึงตอนล่ากระต่ายในประเทศไทยกับพ่อ แต่เรายิงกระต่ายมาเป็นอาหาร พ่อแม่พาผมไปพบครอบครัวและเพื่อนๆทุกคนในยูทาห์ ไอดาโฮ และแคลิฟอร์เนียไม่ว่างเว้น หนึ่งอาทิตย์เราจะไปเยี่ยมญาติหลายคน จำชื่อกันแทบไม่หวาดไม่ไหว จำไม่ได้เลยว่าทุกคนเป็นญาติกันหรือรู้จักกันอย่างไร ทุกที่ที่ไป พวกเขาปฏิบัติต่อผมด้วยความกรุณาและการยอมรับเหมือนเป็นคนใหม่ในครอบครัว แต่ระหว่างความรื่นเริง กิจกรรม และการรวมญาติทุกครั้ง ผมจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยแห่งแคลิฟอร์เนียที่ลองบีช ซึ่งเป็นสถานศึกษาที่ผมอยากเรียน ศาสดาพยากรณ์ สาวผมบลอนด์ และการเรียกที่คาดไม่ถึง วันนั้นเป็นวันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เรากลับมาลองบีช แคลิฟอร์เนีย ตอนนั้นประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที ทุกคนเพิ่งพักฟื้นจากคริสต์มาส วันเกิดของทิม และท่องเที่ยวตะลุยหิมะมาหยกๆ ทิมกับผมอยู่นอกบ้าน ตอนได้ยินเสียงโทรศัพท์ ตอนนั้นทิมอายุ สิบสี่ ปีแล้ว เขาวิ่งเข้าไปรับโทรศัพท์ และได้ยินเสียงปลายสายบอกว่าโทรมาจากศาสดา เขาตะโกนทันทีว่าแม่ แล้วก็ยื่นโทรศัพท์ให้เมื่อแม่เดินออกมา ทิมกลับออกมานอกบ้านอย่างเร็วอีกครั้ง และพูดว่าศาสดาโทรมาขอพูดกับผม ผมทั้งประหลาดใจและไม่เชื่อหู ผมเดินเข้าบ้านตอนแม่ยังคุยโทรศัพท์อยู่ ผมฟังด้วยความสนใจ รู้เลยว่าทิมพูดถูก การโทรเกี่ยวข้องกับผม แม่สนทนาต่อสักพักก่อนพูดว่า ท่านจะต้องถามเขาค่ะ กับคนปลายสาย พลางมองมาที่ผม แม่เอามือปิดหูโทรศัพท์ข้างที่พูดแล้วบอกผมว่า ศาสดาอยากรู้ว่า ลูกพร้อมที่จะไปเป็นผู้สอนศาสนาไหม เห็นชัดว่าพวกท่านต้องการให้ผมเป็นทันที แม่พูดเล่นหรือเปล่า ศาสดานะเหรอโทรมา ผมฟังถูกแน่นะ ท่านต้องการให้ผมไปเป็นผู้สอนศาสนาทันที ผมฝันไปหรือเปล่า ผมกำลังงงและตอบแม่ไปว่า ไม่ครับ ผมไม่พร้อมเป็นผู้สอนศาสนา ผมอยากเรียนก่อน สีหน้าตื่นเต้นและภาคภูมิใจหายไปทันที กลายเป็นสีหน้าผิดหวังจนเกือบเย็นชา ราวกับแม่จูนเปลี่ยนจากความสุขเหลือเชื่อ เป็นความไม่เชื่อหูตัวเองในชั่วพริบตา สีหน้านั้นบอกผมว่า ลูกปฏิเสธศาสดาได้ยังไง ระหว่างนั้นคนที่อยู่ปลายสายกำลังรออยู่ เด็กทุกคนทั่วโลกรู้ว่าสีหน้าหมายถึงอะไร สีหน้าสามารถถ่ายทอดความผิดหวัง และความรู้สึกไปพร้อมๆกัน เช่น แน่ใจหรือว่าลูกอยากทำอย่างนั้น เวลาหยุดนิ่งไปชั่วขณะ แล้วเราก็สบตากัน แม่ยังตกใจกับคำตอบของผม พอนึกขึ้นได้ว่าปลายสายรออยู่ แม่จึงตอบว่า โอเคค่ะ ท่านบอกเขาเลยค่ะ แล้วแม่ก็เอาหูโทรศัพท์ใส่มือผม ขณะรับโทรศัพท์ ผมยังไม่แน่ใจว่าคุยกับใคร แต่ก็พูดว่าสวัสดีครับ เนื่องจากมีที่ปรึกษาในฝ่ายประธานสูงสุดมากถึงหกคน เพราะปัญหาสุขภาพจึงไม่น่าจะใช่ประธานแมคเคที่โทรมาในวันนั้น แต่ก็เป็นไปได้ว่าคนปลายสายคือโจเซฟฟิลดิงสมิธ สมาชิกในฝ่ายประธานสูงสุด และที่ปรึกษาของประธานแมคเค ปีเศษต่อมาประธานโจเซฟฟิลดิงสมิธรับหน้าที่ประธานศาสนจักร โดยเหตุนี้จึงมีเหตุผลให้แม่พูดถึงการโทรคราวนั้น และหลังจากนั้นว่าคนที่โทรมาคือศาสดา เสียงปลายสายที่คุยกับแม่ค้างไว้ สนทนาต่อโดยไม่ยอมให้เสียจังหวะ อนันต์ คุณพร้อมจะเป็นผู้สอนศาสนาหรือเปล่า คราวนี้เพราะถามผมโดยตรง ผมจึงตอบเพียงว่าได้ครับ คุณมาซอลเลกเลยได้ไหม ความคิดประดังประเดเข้ามา แต่ผมตอบอย่างนอบน้อมว่าได้ครับ อีกครั้ง เสียงปลายสายถามต่อว่าจะมาได้เร็วสุดเมื่อใด ผมบอกว่าต้องใช้เวลาสองสามวัน และคล้ายกับจะพูดว่าผมยังเป็นปุโรหิตอยู่ ท่านตอบว่าโอเค เราจะส่งจดหมายเรียกเป็นผู้สอนศาสนาให้คุณแบบด่วนพิเศษทันที คุณจะได้รับพรุ่งนี้เช้าราวๆแปดโมงครึ่ง ผมตอบตกลงและการเจรจาทางโทรศัพท์สิ้นสุดลง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาที วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กระดิ่งประตูบ้านดัง จดหมายด่วนพิเศษของอนันต์แอลดริดจ์ครับ ผมเปิดจดหมายเรียกให้รับใช้ จดหมายเขียนว่า Elder อนันต์ แอลดริดจ์ คุณได้รับเรียกให้รับใช้ในคณะเผยแผ่ Southern Far East ฮ่องกง สองปีครึ่ง ผมต้องไปรายงานตัวที่บ้านคณะเผยแผ่ของศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้ายในซอลเลกซิตี้ ยูทาห์ วันเสาร์ที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งเหลืออีก สี่ วันเท่านั้น พ่อแม่ตื่นเต้นและดีใจมาก ผมยังตกใจไม่หาย ไม่ใช่เพราะไม่อยากรับใช้เป็นผู้สอนศาสนา แต่ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนั้น ตอนนี้ผมจะต้องบินกลับประเทศไทย หลังจากมาถึงอเมริกาได้ไม่กี่อาทิตย์ แผนเรียนต่อในอเมริกาดูเหมือนจะจางหายไป บ่ายวันนั้น พ่อหลุย แม็กแอลดริดจ์วางมือแต่งตั้งผมเป็น elder หลังจากนั้นเรารีบไปซื้อเสื้อผ้าผู้สอนศาสนาก่อนร้านจะปิดวันหยุด ตกเย็นเราออกไปดินเนอร์พิเศษของครอบครัวในคืนส่งท้ายปีเก่า ค่ำวันนั้นผมร่วมงานเต้นรำครั้งแรกที่โบสถ์ ผมตั้งตารองานเต้นรำในคืนส่งท้ายปีเก่ามาพักใหญ่ ไม่ใช่เพราะเป็นงานเต้นรำครั้งแรกในอเมริกา แต่เป็นงานเต้นรำในคืนส่งท้ายปีเก่า มีคนบอกผมเกี่ยวกับประเพณีวันส่งท้ายปีเก่าของอเมริกาว่า พอถึงเที่ยงคืน ทุกคนจะตะโกนว่าสวัสดีปีใหม่ แล้วก็จูบกัน ผมสนใจมากอยากรับประเพณีอเมริกันแบบนี้ คนไทยไม่ชอบแสดงความรักต่อหน้าธารกำนัล และผมไม่เคยเห็นจูบกันในที่สาธารณะ ที่จริงแล้วการจูบเป็นธรรมเนียมตะวันตก และคนไทยสมัยใหม่จูบกันมากขึ้นเพื่อแสดงความมุ่งมั่นตั้งใจ และความรักอย่างลึกซึ้ง เช่นตอนมั่นหมาย สมัยนั้นแม้แต่การหอมแก้มก็ยังไม่ทำกันในที่สาธารณะ บังเอิญว่าเพื่อนของมาซี่น้องสาวผม ชื่อมาซี่เหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกันแต่สะกดเป็นภาษาอังกฤษต่างกัน จะไปงานเต้นรำด้วย อันที่จริง การไปงานเต้นรำและใช้เวลาอยู่กับเพื่อนของน้องสาวที่งานส่งท้ายปีเก่า เป็นเหตุผลที่ผมอยากอยู่ต่ออีก สองสาม วัน ก่อนไปรายงานตัวที่บ้านคณะเผยแผ่ในซอลเลกซิตี้ ผมคิดว่ามาซี่สวย ตาสีฟ้า ผมยาวสีบลอนด์ และคิดว่าเธอชอบผมด้วย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าผมร่วมประเพณีปีใหม่อเมริกันครั้งแรกและชอบมาก ชอบเป็นพิเศษเพราะมีมาซี่ มันเหมือนได้ชิมน้ำผึ้งรสหอมหวาน ไม่ใช่แค่หอมแก้ม ผมรู้สึกขนหัวลุก ผมหลงรักเธอมาก ต่อมาผมอยู่ในสวนหลังบ้านเอลดริดจ์ใต้ต้นมะนาวเหลืองกับมาซี่ ได้ลองน้ำผึ้งอีกครั้ง โอ้ว้าว ตามประเพณีไทยนี่เป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่ และจู่ๆผมก็เริ่มคิดว่า ความสัมพันธ์นี้น่าจะไปต่อได้ และอาจกลายเป็นอนาคตระยะยาว วันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เราฉลองวันปีใหม่ที่โรสพาเรด ขบวนแห่ดอกไม้สดในแพซาดีนา ใจผมไม่ได้อยู่ที่นั่น เพราะมัวแต่คิดถึงเมื่อคืน และประเพณีปีใหม่ที่ผมเจอมาหมาดๆ อาจเป็นเพราะจิตใจผมชื่นมื่น เลยคิดว่าดอกไม้สวยกว่าอย่างอื่นทั้งหมด ยกเว้นมาซี่ วันพฤหัสบดีที่สองมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ผมได้รับปิตุพรราวสี่โมงเย็น โดย วี จี เอช สปองเบิร์ก ราวห้าโมงเย็นผมอยู่บนรถไฟเที่ยวข้ามคืน จากลอสแอนเจลิสไปซอลเลกซิตี้ การเดินทางเป็นผู้สอนศาสนาของผมเริ่มขึ้นแล้ว ผมมาถึงซอลเลกซิตี้และบอนนี่บาตันลูกพี่ลูกน้องผมบลอนด์น่ารักมารับที่สถานีรถไฟ ตอนบ่ายวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ผมไปลงทะเบียนที่บ้านคณะเผยแผ่และได้อยู่ห้อง สามศูนย์หก ที่การประชุมศรีนฤกษ์วันถัดมาผมถูกขอให้พูดและแสดงประจักษ์พยานเป็นภาษาไทยได้รับมอบหมายให้สวดอ้อนวอนปิดด้วย เอลเดอร์ริชาร์ด แอล เอแวนส์ประธานนาธานเอลดันแทนเนอร์และเอลเดอร์เอสราแท็บเบนสันมาพูดกับเรา วันหนึ่งระหว่างพักลูกพี่ลูกน้องที่น่ารักคนเดิมแวะเอาเช็คจากปู่แอลดริชมาให้ผู้สอนศาสนาคนอื่นๆอดสงสัยไม่ได้ว่าผู้ชายไทยตัวเล็กๆคนนี้รู้จักสาวอเมริกันน่ารักผมบลอนด์ได้อย่างไรแม้จะเป็นผู้สอนศาสนาแต่พวกเขาก็อยากให้ผมแนะนำให้รู้จักเธอพวกเขาอาจจะหวังให้เธอเขียนหาพวกเขา เช็คที่บอนนี่ยื่นให้มีค่าห้าสิบดอลลาร์ เท่ากับสี่ร้อยดอลลาร์ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมซาบซึ้งใจยิ่งนักกับความเอื้อเฟื้อของปู่ ผมรู้จักปู่วอชิงตันแอลดริดจ์แค่ช่วงสั้นๆแต่ท่านปฏิบัติต่อผมเหมือนเป็นหลานชายแท้ๆเช้าวันจันทร์ที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นโอกาสที่ผมได้ไปพระวิหารซอลเลกเพื่อรับ Endowment ของตนเอง Endowment เป็นกระบวนการหนึ่งของการสอนหลักธรรมนิรันดร์โดยมีข้อตกลงและข้อผูกมัดว่าจะรักษาพันธสัญญาศักดิ์สิทธิ์ ผมรับข้อผูกมัดที่เกี่ยวข้องกับพันธสัญญาแต่ละอย่างและเมื่อผมปฏิบัติตามอย่างซื่อสัตย์ผมจะได้รับพรที่สัญญาไว้ตามความมีค่าควรของผม เป็นครั้งแรกที่ผมเข้าพระวิหารของศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนยุคสุดท้ายและได้เข้าสองภาคประสบการณ์ของการอยู่ในพระวิหารซอลเลกที่สวยงามมีพลังมากไม่เหมือนที่ผมเคยประสบมาก่อน ผมยังอ่อนหัด และมีอีกมากที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับศาสนจักรและพระเยซูคริสต์ไม่รู้จะคาดหวังอะไรก่อนไปแต่ประทับใจอย่างยิ่ง มันมากยิ่งกว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตนี้แต่เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตและเราจะได้รับในชีวิตหน้าถ้าเราพยายามทำสิ่งถูกต้องและดำเนินชีวิตคู่ควรกับพรนิรันดร์ ห้องโถงและห้องต่างๆของพระวิหารสวยงามบรรยากาศสงบและสะอาดมากผมรู้สึกถึงความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ ดูเหมือนโลกมนุษย์ภายนอกจะถูกปิดกั้นไว้ ตั้งแต่ต้นจนจบความเข้าใจของผมกระจ่างขึ้นเรื่องการสร้างโลกและว่าเราทุกคนถูกสร้างตามรูปลักษณ์และความเหมือนพระบิดาในสวรรค์ ความรู้ของผมเรื่องพระเยซูคริสต์และบทบาทของพระองค์ในฐานะพระผู้ช่วยให้รอดของผมขยายกว้างขึ้น ผมเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับชีวิตก่อนเกิด ชีวิตบนโลกนี้ และชีวิตหลังความตาย ผมเรียนรู้เกี่ยวกับพันธสัญญา และได้มีส่วนในการทำพันธสัญญากับพระบิดาในสวรรค์ ผมเห็นพันธกิจของศาสนจักรชัดขึ้น และเห็นภาพแผนแห่งความรอดกว้างขึ้น สักวัน ผมจะได้กลับไปอยู่กับแม่อีกครั้งแน่นอน ตอนนี้ผมทราบว่า ความทุ่มเท และความจดจ่อของผู้สอนศาสนาหกคนแรกในประเทศไทย น่าจะเป็นเพราะพวกเขาได้รับเอนดาวเมนต์ในพระวิหารก่อนเป็นผู้สอนศาสนา